สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่ 276 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ 200 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละ 200 บาทนะครับ รายการละ 200 บาททุกรายการเลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆและพี่ที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ การละ200 บาทนะครับองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเข่าตุ่มนะครับ องค์แรกเป็นสมเด็จ นะครับ เข่าคล้ายๆเข่าบ่วงนะครับนะครับเข่าเป็นบ่วงๆนะครับ หมายเลข1ครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับหมายเลข2นะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับลงรักนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยลงรักหมายเลข2ครับ หมายเลข3นะเป็นสมเด็จปกโพเก่านะครับ สมเด็จปกโพเก่าไม่ทราบที่นะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับปี15นะครับ เหรียญหลวงพ่อสว่างปี15นะครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็น หลวงพ่อกลวยนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับคล้ายๆหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นคล้ายๆผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ หมายเลข5นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระผงครับ พระผง นั่งบัวนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพังนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ พระผงนั่งบัวนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลข6นะครับ เป็นคล้ายๆผงน้ำมันนะครับ หมายเลข7ครับเป็น เม็ดแตงครับหลวงปู่ทวดนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นกุมารดูดลกนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ กุมารดูดลกนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนะครับคมลึกชัดนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบใหญ่หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นหลวงพ่อจาดนะครับเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดคลองมอนนะครับเนื้อทองผสมนะครับ พระจังหวัดอยุธยานะครับหลวงพ่อจันทร์นะครับ วัดบางมอนนะครับ14นะครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ หลวงปู่วัดพุทธประดิษฐ์นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ บ้านโพนนะครับ คอมเลี่ยมนะครับ ปี21มาสารคามนะครับ หมายเลข15นะครับเป็น เตารีดเนื้อตะกั่วครับหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ สภาพยังสวยนะครับ16นะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ ปิดตาเก่าหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่นะครับหมายเลข16นะครับ17นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ18นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่หางพวงนะครับ อุดผงด้านบนนะครับ 19นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับ20นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลข20นะครับ21นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อท้วมนะครับ คล้ายๆยันยุ่งนะครับหลวงพ่อท้วมนะครับ จังหวัดสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ หลวงพ่อท้วมนะครับ สุราษฎร์นะครับ22นะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินนะครับหมายเลข22นะครับ23เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ โรยแร่โรยผงตะไบนะครับหมายเลข23นะครับ24นะครับเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับ2482ครับ25นะครับเป็น ตานะครับเล่บางไผ่นะครับ ตาเล่บางไผ่หมายเลข25นะครับ26นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลข26นะครับ ตอกโค้ดนะครับ27นะครับเป็นนั่งพานหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยวัดตะโกปี39นะครับ28นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับนี่ครับวัดพุทธบูชานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ 29นะครับเป็นเหรียญนั่งเสือ3นะครับ หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะปี57นะครับนะครับ พ่อชาญวัดบางบ่อนะครับเนี่ยปี57นะครับ กระไหลทองนะครับ ออกจากวัดน่าจะ400นะครับเนี่ย หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับ สมุทรปราการนะครับเนี่ย200 บาทนะครับ หมายเลข30นะครับเป็น หลวงปู่บุญหนานะครับ ลูกเหมือนหลวงปู่บุญหนานะครับสายกรรมฐานนะครับนี่ครับ วัดป่าศรีสะอาดสกลนครปี57นะครับหลวงปู่บุญหนานะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับเนี่ยครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่พี่ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้กันนะครับสวัสดีครับ